สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้พาทัวร์ครอบครัวทำอะไรดีให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ว่าจะตำน้ำพริก ปลาซาบะ ที่ซื้อมา สิบเจ็ดโคนอันนี้นะคะแล้วก็ ทำ ผัด ถั่วงอกใส่หมูสับ หมูสับนี่ก็ประมาณสามสิบบาทเลยเนาะสามสิบกว่าบาทก็ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ใส่ ต้นหอมด้วยก็ง่ายๆไม่ไม่ถึงกับว่า ไม่ถึงกับ กับ ว่ามันแพงเกินไปหมูสับก็เอ้ยหมูสับสามสิบถั่วงอกประมาณถุงละสิบก็ที่ให้ดูในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำแบบไหนตอนนี้พาตัวเองก็จะตำน้ำพริกก่อนที่จะผัดถั่วงอกเพราะว่าตำน้ำพริกแล้วก็มาผัดผัดผัดให้มันแห้งเอาไว้เก็บไว้กินนานๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้ ซื้อถั่วงอกไม่ได้เพาะเอง ซื้อมาแบบนี้สองถุง นี่ นี่ ผัดถั่วงอก ใส่หมูสับหมูสับนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะถั่วงอกน่าจะถุงละสิบ สองถุงยี่สิบเนาะแล้วก็หมูสับหมูสับนี่จะใส่แค่ครึ่งนะครึ่ง น่าจะประมาณสามสิบ สามสิบกว่าคูณอ่ะรวมๆแล้วก็ห้าสิบส่วนส่วนปลาสบะนี้ก็ตัวละสิบเจ็ดคูณ ซื้อมาสองตัวจะทำน้ำพริกทุกคนจะทำน้ำพริก น้ำพริกแล้วก็ผัดไว้กินแห้งๆอืม มันลดราคา มันลดราคาถ้าป้ายสีเหลืองๆนี้คือคือลดราคา อืม ก็เลยซื้อมา มาทำน้ำพริกจะทำวันนี้แหละอืมแกะเนื้อมันก็ทำน้ำพริกแล้วก็ผัดแห้งๆใส่กระปุกไว้อืม ส่วนนี่ก็จะผัดกินเย็นนี้ค่ะเอาแบบง่ายๆผัดถั่วงอกเย็นนี้ อืมผัดหมดนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปลาทัวเลือกใช้กระเทียมโทนนะคะเพราะว่ากระเทียมโทนมันไม่ค่อยหอมไม่รู้จะไปทำกับอะไรดีก็เลยจะเอามาทำน้ำพริกดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันแกะเนื้อก่อน ตำกระเทียมตำเออขอเป็นใช้เป็นเป็นพริกสดนะพริกสดก็ตำกระเทียมแล้วกระเทียมโทนแล้ว อืม นี่ขอเป็นพริกสดเดี๋ยวพาทัวไป ตัวใหญ่นะพี่เนี่ยตัวสิบเจ็ดคูณเอง ตัวใหญ่ปกติขายประมาณยี่สิบนะยี่สิบยี่สิบเอ็ดด้วยซ้ำ เหลือตัวสิบเอ็ดเองก็ มาแล้ว เต็มครกเลย เนื้อปลาเต็มครกเลยทุกคน ตามเลย มีก้างด้วย คอยจิบก้างออกนะคะอืม เดี๋ยวจะตำให้เสร็จงานนี้ขอใส่ชูรสนะคะ ไม่เยอะหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่เยอะไม่เยอะ แล้วก็ใส่กะปิไปเลย อุ้ย กะปิ ปินี่ อย่างดี อืม อืมแค่นี้กลัวเค็ม กลัวเค็มเก็บไว้หน่อยนึงเพื่อจะทำน้ำพริกกะปิ กะปิตามแม่ประนอมนะคะ มา นี่ คั่ว อุ้ยอะไร เอ้ย ถ้ามันมีก้างเอาก้างออกนะ มันถูกดีทุกคน มันถูกดีก็เลยต้องซื้อมา ซื้อมาทำแบบนี้ไว้ ไม่ได้ใส่กระปุกกิน ใส่น้ำใส่ น้ำมันนิดนึงนะมันจะได้ไม่แห้งเกินไป ที่จริงก็ต้องการให้แห้งแหละ ก้างมันเยอะนะ พริกอันนี้ก้างมันเยอะ เดี๋ยวเรามาเอาก้างแล้วค่ะน้ำพริกปลาทัวผัดเสร็จแล้วอืมแห้งๆแล้วก็ไม่แห้งมากเท่าไหร่หรอก แต่ก็โอเคอืมแล้วก็ได้เก็บ ก้างด้วยอืม ก้างของปลา อืม เวลาเราผัดเราก็จะไปเก็บก้างของมันด้วย ก้างมันเยอะปลาซาบะก้างเยอะเหมือนกันนะ อืม อืม นี่ ก็รอให้มันแห้งก่อนนะคะ มาแล้วค่ะโอ้โห โอ้โห ใส่ครึ่งเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ หมูสามสิบใส่แค่ยี่สิบห้าไอ้สิบห้าพอ หมูสับ แค่นี้ก็เยอะแล้ว หมูที่นี่เป็นเส้นๆแบบนี้นะ แป๊บหนึ่งนะแล้วนะคะเราก็จะใส่ต้นหอม ต้นหอม ที่มันเป็นต้นๆก่อน กับพริกเหลืองนะ พริกเหลือง พริกหยวกนะคะแล้วก็ พริกแดง พริกแดงให้มันดูแบบ นิดนึงมีสีสันนิดนึงอืม อืมสวยเลยสวยเลย อืม โอ้สวยเลยเดี๋ยวไปเลยนะคะน้ำมันหอย <coughs> ขนอ อุ้ย ขอโทษตักทิ้งแล้วนะคะอืมตักทิ้งแล้ว ผัดเลย โอ้ยตกใจหมดขนอเยอะมาก ผัดอะไรคะรู้ไหมคะทุกคนรู้ไหมถั่วงอก เดี๋ยวหาถั่วงอกไม่ใส่ซอสหวานนิดนึง แต่งสีด้วย หอมหอมถั่วงอกมาแล้ว แป๊บนึงนะ เนี่ย ได้แล้วนะคะผัดเลย เพราะทุกอย่างสุกแล้วเราต้องปรุงให้สุกก่อนนะทีนี้ก็ผัดถั่วงอกจะได้ไม่ต้องผัดนานนะคะจะได้กรอบๆ เสร็จแล้วค่ะเราไปกินด้วยกันนะคะ